เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามครับก็ขออนุญาตนะครับร่วมอภิปรายในเรื่องของรายงาน สรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี 2567 นะครับท่านประธานครับ แน่นอนนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยร่างมาตั้งแต่ปีเริ่มนะครับมีตั้งแต่มิถุนายนนะครับ58นะครับก็10 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีการรันหรือว่าประกาศใช้ก็คือปี 61 นะครับตอนนั้นก็เป็นสมัยรัฐบาลนะฮะคสช.นะครับที่มีการเริ่มร่างแล้วก็ดำเนินการนะครับ แล้วก็มี4ระยะนะครับแน่นอนครับท่านประธานครับถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามนะครับอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับถ้าติดตามรับชมทางถ่ายทอดสดก็สแกนตาม QR code นี้ได้เลยนะครับอ่านไปพร้อมกันนะครับในส่วนแรกนะครับท่านประธานครับในส่วนที่เป็นรายงานนะครับส่วนของบทสรุปของผู้บริหารนะครับใน หน้าที่9นะครับระบุไว้นะครับซึ่งจริงแล้วท่านเลขาก็ได้พูดไปพลางบ้างแล้วนะครับมีเพียง3เป้าหมายนะฮะที่ได้เป็นไปตามแผนหรือคิดเป็นประมาณ 8% ครับท่านประธานครับ 8% นะครับรายงานยังระบุด้วยนะครับว่าเป้าหมาย10ข้อหรือว่า 27% เนี่ยฮะอยู่ในสภาวะวิกฤตนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกภาคเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวความเท่าเทียมกันทางสังคมนะครับ แน่นอนนะครับวิกฤตเหล่านี้ฮะถ้าไปดูตัวรายงานเนี่ยฮะไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับตัวเลข10 10 10 10เนี่ยฮะมีมาตั้งแต่ปี65แล้วนะครับที่มีภาวะวิกฤตในเรื่องของการบรรลุถึงเป้าหมายนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยครับในเรื่องของด้านความการแข่งขันนะครับ4เป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะฮะก็ยังห่างไกลจากเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ต่อหัวถ้าเกิดไปดูแน่นอนว่ามันอาจจะบรรลุในบางช่วงจังหวะบางช่วงเวลาแต่ถ้าเกิดดูเป้าหมายของการที่จะต้องสร้างความคงเส้นคงวาเนี่ยฮะที่มันจะเป็นการรายได้ต่อหัวเท่านั้นเท่านี้หรือการเติบโตต่อ GDP เท่านั้นเท่านี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของTFP หรือว่าผลิตภาพ ของผลิตภาพการผลิตโดยรวมหรือแม้กระทั่งความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันดูแบบมีขยับไปขยับมาตลอดนะครับระยะเวลาของการใช้แผนมานะครับ ท่านประธานครับ สีเหลืองเนี่ยฮะสีเหลืองนะครับคือใกล้เคียงนะฮะกับเป้าหมายนะครับสีเดี๋ยวนะครับ สีส้มคือเสี่ยงนะครับส่วนสีแดงคือวิกฤตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตัวอย่างนะครับนอกจากเรื่องของความสามารถในการแข่งขันครับท่านประธานยังมีเรื่องของแผนแม่บทความมั่นคงครับท่านประธานครับในแผนแม่บทความมั่นคงนะครับในเรื่องของแผนย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพทางการเมืองนะครับในหน้าเอกสารตัวรายงานเนี่ยหน้า137นะฮะจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่ตัววัดผลของความเสถียรภาพเนี่ยมีความไม่แน่นอนหรือแม้กระทั่งใน หน้าที่ 543 นะครับในเรื่องของ แผนแม่บทย่อยการป้องกันและแก้ปัญหาผลกระทบต่อความมั่นคงภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็นนะครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะล่าสุดนะครับ สีแดงเลยครับเนี่ยฮะปี 47 นะครับก็คือจะเห็นว่าตัวชี้วัดเนี้ยแย่ลง 100.43% นะฮะสะท้อนถึงความไม่แน่นอนของการแก้ปัญหาและสถานการณ์อย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของ ปัญหานะครับยังไม่รวมถึงปัจจุบันซึ่งท่าน เลขาเองก็พูดถึงปี4 58 68เนี่ยครับก็สภาพซึ่งภูมิรัฐศาสตร์เอ่ยนะครับความขัดแย้งในโลกต่างๆนะครับในจุดต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งในชายแดนนะฮะที่มีการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชายิ่งตอกย้ำนะครับว่าเรื่องเหล่านี้นะครับมีปัญหานะครับที่มีตัวชี้วัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการข่าวความเป็นผู้นำอาเซียนตลอดจนการรับมือความท้าทายกับภายนอกนะครับนะสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอะไรครับท่านประธานมันสะท้อนตั้งแต่แรกเริ่มนะครับในการคิดนะครับในเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์นะฮะที่มองเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องที่มันแน่นอนตายตัวเป็นพวกเรื่องที่เป็นค่าชี้วัดที่นิ่งนะฮะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นพลวัตนะครับรวมถึงแม้กระทั่งความมั่นคงในมิติอื่นที่อาจจะไม่ได้รวมหรือแม้กระทั่งความมั่นคงของมนุษย์นะฮะหรือเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ครับที่มันมีปัจจัยที่คุกคามที่มันมีปัจจัยภายนอกที่มันมีบทบาทการคุกคามเข้ามานะครับและไอ้มองเรื่องของความเป็นค่าความมั่นคงเท่ากับความคงที่นะครับอันนี้อาจจะไม่สอดรับกับมุมมองต่อความมั่นคงที่มันควรจะมี มุมมองต่อ ความเป็นสถาบันขององค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรของรัฐที่สามารถที่จะดูดซับความไม่พอใจหรือดูดซับความต้องการของประชาชนเนี่ยฮะผมคิดว่าเหล่านี้อาจจะ ทำให้ไอ้ความยืดหยุ่นตรงการวางแผนตรงนี้มันไม่มีความยืดหยุ่นนะฮะมันก็เลยมีปัญหาอีกด้านหนึ่งนะครับท่านประธานครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ในปี 68 นะครับท่านประธานในปี 67 นะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเทียบกับปีก่อนนะครับ แย่ลงนะฮะร้อยละ 74.55 นะครับเป็นสีส้มนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นสีเหลือง ก่อนหน้านั้นอีกเป็นสีแดงนะครับจะเห็นถึงความไม่คงเส้นคงวาของการ ของแผนเนี่ยฮะของการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนนะครับนี่ก็จะเป็นปัญหานะครับของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อมานะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ นี่นะครับยิ่งไปกันใหญ่นะครับในหน้าเอกสารนะครับถ้าดูนะครับไอตัวรายงานนะครับหน้าที่579 581 ถึง 582 และ 588 นะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเนี่ยฮะมีปัญหานะครับเรียกว่าผมต้องขอใช้คำว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับมีปัญหาอย่างยิ่งนะครับจะเห็นได้สีแดงเนี่ยคือเรียกว่าวิกฤตเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับในด้านต่างๆนะครับก็แน่นอนนะครับผมคิดว่าอาจจะ เรียกได้ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยวางในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะที่มีระบบการปกครองในรูปแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็บริบททางทั้งประเทศแล้วก็โลกอีกแบบหนึ่งข้อมูลอีกแบบหนึ่งแต่เราวางไว้ 20 ปีนะฮะแล้ว โดยที่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ระหว่างทางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกนะฮะสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนหรือตะวันออกกลางนะครับยังไม่รวมถึงเรื่องของปัญหาที่ผลพวงตามมาเรื่องของ ราคาพลังงานหรือราคาพวกอาหารที่มันพุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อต่างๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่นะฮะเราก็เผชิญหน้าก็คือเรื่องของสงครามการค้าที่มีการ ตั้งกำแพงภาษีทรัมป์ที่เกิดขึ้นนะฮะมันส่งผลเป็นโดมิโนนะครับหรือแม้กระทั่ง ในห้วงเวลาที่วางแผนเราก็ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการระบาดของโควิดด้วยซ้ำไปนะฮะเหล่านี้มันเป็นปัจจัยใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับแม้กระทั่งนะครับท่านประธานครับแม้กระทั่งตัวรายงานเองเนี่ยฮะผมไม่ได้พูดเองนะครับตัวรายงานเองเนี่ยฮะก็ยังระบุไว้ในเอกสารตรงส่วนที่เป็นเรื่องของบทสรุปของผู้บริหารนะครับก็ระบุไว้ว่าเรื่องของการวางแผนเนี่ยบริบทการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะจากสถานการณ์และภาวะต่างๆทั้งทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมทำให้แผนระดับชาติที่ประกาศใช้ในห้วงเวลาที่ผ่านมาอาจเกิดข้อจำกัดในมิติได้ประเด็นการพัฒนาและกลไกต่างๆนะครับก็มีข้อเสนอแนะให้มีการปรับแผนในระยะที่2นะครับด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมจึงคิดว่านะครับสิ่งเหล่านี้นะครับแน่นอนว่าการมีแผนเป็นเรื่องดีผมยอมรับว่ามีการมีแผนเป็นเรื่องดีมันเป็นเข็มทิศในการชี้นำชี้ทางในการที่จะพัฒนานะครับแต่เมื่อแผนนะครับมันเป็นการร่างมาในห้วงเวลาหนึ่งในระบอบการปกครองหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ใช้และระบอบปัจจุบันนะฮะในห้วงเวลาที่มีข้อมูลในห้วงเวลาที่มีบริบทที่แตกต่างไปจากปัจจุบันนะฮะ จากแผนจากเข็มทิศกลายเป็นโซ่นะฮะล่ามเราไว้นะครับดังนั้น ผมไม่ได้พูดเพียงแค่ว่า แน่นอนว่าในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลเนี่ยความเข้มข้นในการติดตามเนี่ยอาจจะลดลงแล้วเพราะว่าบทเฉพาะกาล5ปีมันผ่านไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของตัวของรัฐธรรมนูญนะฮะในมาตราที่142นะครับหรือรัฐธรรมนูญมาตรา162นะฮะที่ระบุว่านะครับการจัดทำงบต้องให้สอดคล้องกับแผนนะฮะการที่รัฐมนตรีแถลงต่อสภาก็ต้องให้สอดคล้องกับแผนสิ่งเหล่านี้นะฮะนอกจากถ้าเกิดไม่สอดคล้องกับแผนเนี่ยมีเสี่ยงที่จะถูกดำเนินการฟ้องต่อปปช.ได้นะมันก็เลยกลายเป็นโซ่ล่ามนะครับดังนั้นผมยังเห็นด้วยนะครับกับข้อเสนอตรงนี้นะครับของทาง รายงานตัวนี้ว่ามันควรจะมีการทบทวนนะฮะถ้าทบทวนระดับแผนไม่พอนะครับอาจจะต้องไปทบทวนในระดับรัฐธรรมนูญเลยด้วยซ้ำไปนะครับว่าควรจะมองว่ามันควรจะทำให้แผนเนี่ยมันควรจะสอดคล้องกับคุณค่าของระบอบการปกครองในยุคปัจจุบันไม่ใช่เอาแผนที่มันอยู่ในคุณค่าของระบอบการปกครองในห้วงเวลานั้นมาใช้ในปัจจุบันผมก็ยังเห็นด้วยกับข้อเสนอของทางรายงานฉบับนี้นะครับในหน้าที่10นะครับว่าให้ทบทวนนะฮะการทำแผนนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับ